กล้าที่จะสร้างฝันให้เป็นจริง ใครเคยมีจินตนาการหรือมีความฝันกับตัวเองบ้างว่ามีบ้านในฝัน รถในฝัน ครอบครัวในฝัน ธุรกิจในฝัน อะไรก็แล้วแต่ที่เราฝันต้องการจะได้ต้องการจะเป็น เราฝันแล้ว แล้วเรายังไม่ได้รับสักที ตรงนี้โค้ชพี่อุ้มเคยเป็นค่ะ เพราะว่าโค้ชพี่อุ้มมีความฝัน มีทั้งอยากเป็นนักธุรกิจ อยากทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบ อยากเล่นดนตรีเป็น อยากเป็นนักพูด อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่โค้ชพี่อุ้มก็เคยทำตามความฝันตัวเอง แต่ความฝันนั้นทำไมทำแล้วล้มเหลว แล้วก็เริ่มต้นใหม่เพื่อจะทำตามความฝันของตัวเองอีกครั้ง แล้วก็ล้มเหลว จึงคิดว่าตัวเองน่ะอาจจะไม่มีความรู้พอ อย่างเช่นการทำธุรกิจ โค้ชอุ้มก็ล้มเหลวในการทำธุรกิจหลายครั้งมากจนเหนื่อย จนติดหนี้ติดสินออกมา จึงทำให้คิดว่าเป็นเพราะสาเหตุเราไม่รู้เรื่องธุรกิจแน่เลย จึงทำให้ไปเรียนธุรกิจ เรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจ แต่ก็ยังมีความล้มเหลวเกิดขึ้นอีก แล้ววันหนึ่งค่ะ ก็ได้มาเรียนคอร์สตั้งเป้าหมาย จึงได้รู้ว่าทำไมสาเหตุอะไร มันมีความรู้เรื่องธุรกิจแล้ว แต่มันมีอะไรลึกๆในตัวเราที่เป็นรากอยู่ ทำยังไงเราถึง เพราะอะไรเราถึงพบเจอสิ่งเดิมๆ เริ่มต้นได้แล้วก็ล้มเหลว เริ่มต้นได้แล้วก็ล้มเหลว มันมีรากลึกที่ฝังอยู่ ทำให้โค้ชพี่อุ้มได้รู้เลยว่าเป้าหมายที่เราไม่สำเร็จเนี่ย มันมีรากอยู่ เพราะฉะนั้นคอร์สการตั้งเป้าหมาย ช่วยพี่อุ้มให้ได้รู้ว่ารากลึกจริงๆ ที่มันทำให้พี่อุ้มเนี่ยเดินทางไปไม่ถึงเป้าหมายเพราะอะไร คอร์สนี้จึงทำให้พี่อุ้มเนี่ยกล้ายอมรับตัวเอง กล้ายอมรับปัญหา กล้าค้นหาเหตุแห่งที่มาแล้วก็ยอมรับปัญหานั้น จึงทำให้รู้ว่าการเรียนรู้ที่จะออกจากปัญหาไม่ใช่แค่การไปมีเครื่องมือในการทำธุรกิจ แต่มากกว่านั้นต้องรู้จักภายในตัวเราว่าเราเคยเจอปัญหาอะไรที่มันเป็นรากฝังลึกมา ทำให้โค้ชพี่อุ้มได้เข้าใจปัญหาและเรียนรู้และจะเติบโตในการที่จะเรียนรู้การตั้งเป้าหมายของเพจเรียนเปลี่ยนชีวิต